มา อี พี นี่ กะสวัสดีครับ ก็มาคุยมา เว้า มาจาภาษาเรื่องกบ เพราะว่ากบที่เลี้ยงไว้อยู่ในบ่อ ผมก็ให้อาหารเป็นอาหารกบไอ้อาหารปลาดุก เม็ดใหญ่ก็บ่ได้มีโภชนาการหยังมากมายคือเห็นว่าเป็นหัวอาหารก็ซื้อเลยเพราะว่าผมก็เลี้ยงบ่ได้มีความพร้อมว่าต้องไปศึกษาเรื่องหัวอาหาร อิหยังต่างๆแต่ว่ามันกินแล้วฝนตกหั้นก็มีการตายเกิดขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อท้อง กะเลยโอ้ย โอ้ยมดแดงก็หลายๆบาด อืมอยู่ใต้ต้นบักม่วงข้างคอกหมูนี่แหละครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ทั้งมดแดงทั้งบักม่วง โอ้ห้างมันมาหาใส่ต้มใส่ลาบเนาะหายากยาก เออ มาหาสิ อีหลีเลย กะเลย สิมาขุดอีพี่นี่อ่ะขุดปวกเนาะหัวปวก เพื่อไปทดลองให้กบกินแต่ว่ากบมันกินอยู่แล้วธรรมตามธรรมชาติเขาก็เลี้ยงมันสิ ระบบการตายสิน้อยลงบ่ ระบบบ่สิเป็นจังไดอ่ะ อีพีนี่ก็มารอติดตามกันไป สักระยะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตมาขุดมันขึ้นก่อนครับบัดนี้ เนาะเดี๋ยวขุดหัวปวกขึ้นก่อน โอ้ยบ่อยากจะเอ่ยโอ้ย บ่อยากจะเอ่ยเลยพี่น้องขุดขึ้นมีแต่ขี้ตะแค แบบหลายพี่ นี่นี่ ใส่เดือนใส่เดือนทักแท้หน่อย นี่นี่นี่ หลายอยู่เด้ ขันตั้งใจขุดเก็บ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 ใส่คุไปนี่ ไปให้กบนี่กินดีแห้ง นี่ เพราะกบกำลังใส่กินใส่เดือนใส่นี่ ตัวเดียวอยู่เลยเลยนี่กบมันกิน นี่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  หลายเด้ ขุดขึ้นมาให้บักหลายเนี่ยมันมุดลงดิน โอ้ยมุดก็หลายคือกันนี่นี่ ตัวนี้น้อยกำลังพอดีเลยนี่ โอ้หลายอยู่หลายอยู่ในดิน ขุดซับขึ้นพี่เต็มเลยนี่นี่ นี่นี่ อ่ะแต่ว่าเขาบ่เอานี่หรอกขี้คร้านเสียเวลาซับ เก็บนั่งอยู่นี่บ่ไหวหมดก็หลาย อ้าวนี่ขุดกำลังสิขึ้น เพราะว่าหากมันลึกสิเอาลงหอดหาก อืม ขึ้นหากเลย อ่าตัวนี้อยู่มาโดนแล้วแต่ว่า เสือไปให้ ให้กบกินลองเบิ่งคันมันกินดีก็จะสลับกับหัวอาหารไปนำถ้าสิบ่ให้หัวอาหารนำก็ย้านเพิ่นยามมาหาปวกบ่ได้อาหารก็สิกินบ่เป็นสลับกันไปนะ โอเค เอาเอาไปลองไว้เบิ่ง อ่าขุดขึ้นก่อนครับบัดนี้ เรียบร้อยพี่น้องขึ้นมาแล้วนี่ นี่โอ้ย ติดหากไม้เพิ่นก็เป็นเป็น หากที่มันเป็นปูดเพิ่นเอา เออเป็นเป็นเป็นหลักเสาเพิ่น ปูดขึ้นมา ก็สิอยู่โดนหลายปีแล้วตัวนี้เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังมัน เพราะว่าเราบ่มีผลประโยชน์อิหยังกับมันตอนนั้น บัดนี้เลี้ยงกบเห็นก็เลยเอาใกล้ๆก่อน ถ้ากบมันกินดีกินแล้วสมบูรณ์ก็สิพยายามไปหาน้ำปลาธรรมชาติมาให้มัน ขุดจากหากนี่ขึ้นมา หากบักม่วง ถือว่าเป็นการศึกษาเรียนรู้ ไปนำกันครับพี่น้องอันนี้ก็ปวกที่จริงก็กินอยู่แล้วในคลิปพวกก็เฮ็ดอยู่เบิ่งศึกษามาหลายเจ้าอยู่ อืม มันก็เพิ่นก็กินอยู่หรอก แต่ว่า เพิ่นก็อยากรู้ประสิทธิภาพของปลวกว่ากินแล้ว กบมันมีปฏิกิริยาจั่งใดเอา ไป บาดนี้หลังจากนี้เอาขึ้นไปเทิง จั่งไปสับให้ ทดลองให้กบกินในคอนโดก่อนเนาะกับข้างนอกด่างจังเล็กๆน้อยๆบ่ได้ให้ครบเบิดในด่างเด้ให้เฉพาะในคอนโด อืมอยู่ในอันคอนโดมิเนียมเพิ่น ส่วนตัวเพิ่นอ่ะโอเค เดี๋ยวเอาขึ้นไปบัดนี้เฮา อืมเอาลองให้เบิ่งเนาะ เจอกันข้างบนครับ โอเคพี่น้องเอาขึ้นมาแล้ว อืมขึ้นมา บ่อกบแล้วคอนโดกบแล้วนี่ก็มีกบ แซวกันให้อาหารไปมื้อเช้าเป็นหวกอยู่นี่เต็มเลย ยามมื้อเช้าเพิ่นมานอนมาถ่ากินหัวอาหารกินแล้วมันก็สิไปทางใดบุนี่ หลายอยู่นะเช้านี่ มายังเห็นหลายอยู่ เอ้าบัดนี้ก็ นี่ดิ มีอยู่มีอยู่นี่ นี่ ไปแล้ว นี่ดิ ออกหลายอยู่ ก็บ่น้อยนะนี่นี่ อ่ะบัดนี้ก็สิมาลองเปิดเบิ่งตรงนี้ตัวตายแท้เปิดยามใด อีหลีตายเองมันมันเป็นหยังบุ เป็นโรคบวมน้ำซะส่วนใหญ่บวมญ้อนหยังยังบ่รู้นี่ มื้อเช้าก็บ่ตายแต่ว่ามาตายนี่ นี่ต้องตายอยู่แล้วนี่เปิดปุ๊บต้องเจอตัวตายทันทีเลย ปัญหาแก้บ่ตก พู้นน่ะตัวบักใหญ่ก็ตาย เบิ่งตัวบักใหญ่ ตัวท้องเหลืองอะนะ มื้อเช้าๆมาก็ยังมีแต่ตัวดีๆอยู่เดะ นี่ตายอีกแล้ว เก็บเอา ทุกรอบเลยครับมายามใดบ่มีผิดหวัง พู้นนอนฟูอยู่พู้นก็มี พู้น แกเดียวตายเวียนมั้ง โรคตายเวียนก็มีโรคหยังสารพัด บ่ง่ายเด้อเรื่องกบอย่าไผเว้ากับผมบ่ง่าย บ่ง่ายบ่ง่าย นี่นี่ ขดตายอยู่ข้างในนี่ก็มี หรือแม่นบ่บ่แม่น เออตัวส้นบ่ตายบ่ง่ายบ่ง่าย อย่าเว้าเรื่องง่ายกับผมเลย นี่ นี่ปัญหาแรกเจอเลย อีกแล้ว มื้อเช้าสิบตัว มื้อเช้าสิบตัวนี่ สี่ห้าตัวล่ะ ยังเบิ่งบ่เบิดเดะนี่ยังมีหกตัวน่ะ ตัวที่หกน่ะ หกตัวนอนคอลออยู่ คิดเบิ่ง มันเป็นนำน้ำก็บ่แม่นน้ำก็น้ำคะน้า น้ำก็บ่ได้เน่าได้หยังมันก็หมุนเวียนฝนตกมามันก็ถ่ายออก นี่บักใหญ่ เอ็ดเปดอยู่นี่ หรือบักใหญ่กัดบ่ มันก็มีตัวเดียวนี่ใหญ่สุดกว่าหมู่นี่ นี่ นี่ กบนาเด้นี่บ่แม่นกบอันนี้เด้ กบธรรมชาติเลยเอ้าก็สิว่าเฮ็ดเป็นพันธุ์นะ บักใหญ่นี่ โอ้ตายเป็นตาย อ่ะเดี๋ยวค่อยจับออก โอ้ยบักไงแต่ว่าเฮ็ดพันธุ์เพิ่นนี่ มันกัดบ่บ่รู้อาจจะกินก็ได้ แต่บ่เป็นหยัง อ้าว จากนี้ก็จะ อืมตัวตายก็ตายไป เกือบสิบกว่าตัวแล้วมันนี่ สิบกว่าแล้วซ้ำสิคำ นี่มาซับปวกให้มันบาด มาเบิ่งกันเบิ่งดู เดี๋ยวขออนุญาตซับปวกแป๊บนึง มาเคาะเบิ่งมันสิกินจั่งได อ่ะ นี่ ผมซับแล้ว โอ้ยมันปวก กินระยับอ่ะกองไว้นี่ให้มันขึ้นมากินม่วนสิมันอยู่ข้างนอก อ่ะเสียวม่วนนี่ไปเคาะใส่บาดนี่ แต่ว่าก็ยกไปเคาะแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ เคาะแล้วโอ้ กบแบบมักเลย ผมก็มาเคาะใส่แล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ดิน ออก นี่ เคาะใส่แล้วเป็นไง อาหารของกบ เอาเบิ่งสิมีตัวตายอีกบ่ บ่ได้ให้อาหารได้บ่นี่บ่ได้ให้อาหารเม็ด เพราะว่าญาติมันตายนี่บ่โอ้นี่ตาย แน่มึงบ่คัก นึกว่ามันยังบ่ตายจ้อยๆ กบนา เอา ตายก็ตายไป หกเจ็ดแปดตัวแล้วมัน เป็นน้ำระบบน้ำเขาบ่น่าแม่น เพราะน้ำมันเป็นน้ำมันน่ะ แล้วก็ ผมก็เอาน้ำฝนก็ตกอยู่เรื่อยอยู่ โอเคโอเคซักอยู่ ตายเวียนมันตายดีเด้นะมันตายเวียน อ่ะ นอนอย่างเงี้ยเอา โอเคให้มันกินมาเนี่ย ค่อยมาอัปเดตกันเรื่อยๆ เนี่ยตัวมันหวกอยู่นี่ก็กินดีดีนี่ อยู่ใต้ตีนนี่มีแต่หวกเลยนี่ นี่ เห็นปวกกันยิบยับยิบยับกันเลยทีเดียวเชียว อืมเอา กินกันสนั่นเลยบัด นี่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  กินกันเพียบเลย เอาเอาเอา เอาเรียบร้อยระบบนี่ ให้ไปแล้ว เป็นปวกบูแต่ว่ากินดีครับ เพิ่นกินคักแต่ว่าบ่ฮู้กินแล้วสิมีปฏิกิริยา มีหยัง บ่ ก็บ่รู้แต่ว่าคักอยู่แล้วล่ะ กินกินกินดีแฮะพุ่นนะ อันนี้ให้ปวกเลยนี่ทดลองไว้น้ำกัน ส่วนตัวตาย ก็มีตัวตายละ ตายของมันอยู่แล้ว โดยบ่ทราบสาเหตุทั้งๆที่ขังไว้ดีๆ ใครมีความรู้ก็แนะนำผมมาเด้อครับเด้อผู้เคยเลี้ยงผู้อันมีประสบการณ์ก็แนะนำมาเนี่ย ฝากแนะนำผมเนี่ยครับบ่มีประสบการณ์ ผมกำลังเพิ่งมาหัดนะครับนี่ นี่อันทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนี่เป็นประสบการณ์ผมหมดละ ผมก็จะเก็บ ประสบการณ์เหล่านี้ไปแชร์สู่คนอื่น ได้รับรู้ไว้นำกันหรือก็เบิ่งจากเริ่มต้นคลิปก็ได้นี่หรือว่าผมเริ่ม เลี้ยงกบผมก็ถ่ายเลย ผมก็ศึกษาเลยนี่ ทุกทุกระ ระเบียบนิ้วก็สิลงไปเรื่อยๆลงเรื่อยๆ จนกว่าลงจนเห็นความสำเร็จพุ่นล่ะ เนาะเป็น อี พี เป็น E เป็นซีรีส์ไปเลยก็ได้ไปคิดว่าเป็นซีรีส์ ติดตามตัวนี้ก็ที่ โอ้เห็นแต่เช้าแล้ว เป็นโรคเชื้อรา ขาแดงแนวนี่เชื้อรา เนี่ยเชื้อราบ่รอดดอก เชื้อรากัดเซาะอะไรแดงๆแนวนี่สิเอาออกไป ให้เพิ่นออกไปข้างนอกไปเลย บ่เอาไว้ บ่รอดดอก เชื้อรามักมานำฝนมานำน้ำแต่ถ้าอยู่มันอยู่ธรรมชาติจักมันอยู่จั่งใด แต่พอมาอยู่ในคอกก็เอาแล้วละเอาก็บ่เป็นหยัง อืมวอนผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ก็แนะนำมาหน่อยเด้อครับเด้อ ผมบ่มีความรู้อ่ะผมจะโยนออกข้างนอกเลยตัวนี้ คือบ่นี่ก็เอ้าขึ้นไว้นี้ ตายอยู่แล้ว สิไปให้เป็ดต่อไปตัวใดตายก็ให้เป็ด อุ้ยกินยุบยับยุบยับเลย ก็สิมีตัวใหญ่กินเพิ่นอยู่ดอกก็สิเอาออกอยู่ดอกเอาออกแม่นมาข้างนอกอยู่ดอก บ่ควรอยู่นำกันคนละไซ กินกันแน่นอนเดี๋ยวสิจับออกตัวใดใหญ่ๆปล่อยลงข้างหน้านี่ล่ะ อืมแล้วมันสิไปไสก็ให้มันไป ที่จริงจะขังอยู่ดอกตัวใหญ่เพราะว่าหยังเดี๋ยวหาหม้องขังก็ได้อยากเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ขี้คร้านนำหาจับเอา นะ ของมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิหา คอกขังเพิ่นอยู่ดอกขังเฉพาะเพิ่นน้อยๆเอาเจาะ เลี้ยงเดี๋ยวสิ เฮ็ดเพียงอย่างน้อยๆบ่ตีล้อมไว้เอาแต่ม้วนไส้ใหญ่เนาะมามามาลงจักหน่อยนี่มันใหญ่ไปเรื่อยเด้กบบาดนี้เฮาก็สิออกหาไต่ยามฝนตก เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกกระสังหนึ่งเฉพาะกบใหญ่เลยกบน้อยก็ส่วนกบน้อย นี่ มันกินเด้นี่เบิ่งเลย ยุบยับยุบยับนี่คือมากินปวกครับ อุ้ย ยุบยับยุบยับ มากินปวกโดยเฉพาะ สุดยอดสุดยอดของมักเพิ่นเนาะ เอาก็ หวังว่ามันก็จะอร่อยแซ่บมันละ ยับยุบยับเลย บ่ธรรมดาให้ปวกไปแล้ว อ่ะมารอลุ้นกันเบิ่ง ว่า กินแล้วมันสิเป็นหยังบ่ ก็ตายคือเก่าหั่นล่ะมันต้องตายอิหยังของมันดอกตายบวมน้ำบวมหยังระบบน้ำก็บ่น่าใช้เพราะน้ำมันเป็นน้ำหันนาเพราะแต่ใส่วังหันนี่ บ่ถึงอาทิตย์จ้อย สิมาเน่าไวว่าแท้ นะตัวตายยังบ่ได้เก็บออกอยู่ บ่ได้เก็บออก อากาศก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือว่าล่ะบ่มีแดดอ่ะต้องยอมรับแดดน่าจะเกี่ยวกับแดดนำ แสงแดดยังบ่โผล่เลยนี่กำลังเพิ่งสิเริ่มมีแดดมีลำไรเล็กน้อยก็ครึ้มอีกล่ะ เขาว่าคันครึ้มก็บ่อยากให้อาหารเขาว่าแต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใด มันบ่ได้กินมานี่ก็ หลายมื้อ แต่ว่าตัวใหญ่มันก็คืออ้วนอยู่เลยแท้มันกินตัวน้อยไปนำแท้นี่ ต้องคัดออกอะล่ะเดี๋ยวมันจะกินกันเบิด ก็เอาแต่ตัวรอดล่ะไปนี่เว้าอยู่นี่ ตายจะได้ก็อย่ามัน เราบ่มีความรู้อิหยัง ตัวใดรอดก็คือรอดเท่านั้นล่ะเนี่ยจั่งซี้มันก็สิตายอยู่บ่เว้ย ตายก็บ่ว่ากัน คือรุ่นนี่ ก็สิบ่รอดให้ได้บ่จักสิบจักซาว กบตั้งสองร้อยกว่าอยู่เดะนี่ อยู่ในนี่ร้อยสองร้อยสามร้อยบ่จักละ คันจับนับดีๆ อืมมื้อแลงก็สิจับเข้ามาอีกจับคู่มือ อืม นี่ ก็มีแต่รุ่นใหญ่ๆนี่รุ่นนี้ที่ตายนี่ นี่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  มันรุ่นเนี่ยตายนี่ ก็ยังตายอยู่รุ่นรุ่นนี่ นี่ ก็บ่น่าตายก็ตายเฉย แต่บักทองนี่ต้องอยู่เด้อบักหลาเด้อ เหลือแต่แนมเห็น นี่กินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืมกินดีแฮง นี่ เอาน้ำ เต็มที่เลยดู เอาก็บ่กวนมันแล้วให้มันกินเหยื่อบัด แล้วก็จะเอาตัวตายออกแล้วก็สิปิด ถือว่าโอเค อี พี นี้ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับมาให้อาหารกบแบบโบราณ ให้เป็นตัวปวก ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ส่องสมปีสมปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆมียอดไลค์ทีละเล็กทีละน้อยก็ดีใจตัวดีกว่าบ่มียอดหยังเลย อ่ะ กลางคืนก็ต้องมาเบิ่ง ดึกวันนี้ก็ต้องแวบมา เพราะว่าเรา ต้องซ้อมอยู่ตลอดนะอยู่ในช่วง ทดลองเลี้ยงก็ต้องเอาดูแลเอาใจใส่แน่ นะมันนี่ก็จับมา รู้สึก จับมาหลายๆตัวเติบเกือบละเกือบ น่าจะร้อยกว่าอยู่มื้อนี้ พอลงไปข้างล่างลงไปคอกหมู อยู่อ่าคอกหมูก็หลายๆจับมาเติบหนึ่งอยู่นี่ตัวใหญ่นี่ ก็แม่น ตัวใหญ่มาก อืม อืม จับมาหลายตัวเลยแหละมื้อนี้ เต้นเป็นใหญ่ๆเลยพุ่น เริ่มสมาชิกเริ่มหนาตาขึ้นมาแน่ล่ะ ก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยว่ากัน สิคัดออกหรือจั่งใด ค่อยมาว่ากันเพราะว่ามันใหญ่ก็อย่ามันกัดกันเนาะ กัดกินกัน เอาจอกลงไปเอาจอกแหนมาใส่น้ำมัน ความตั้งใจลงไปเอาจอกมา จอกแหน ตั้งใจเอามาใส่กบ โอ้ยกัดพยุงมันเด็กก็เด็กแล้ว คุกคีอยู่แต่กับกบนี่แหละ คือบ่อยากเลี้ยงแล้วก็อยากให้มัน ประสบความสำเร็จนะบ่อยากให้คนอื่นว่าได้ ว่าเออเฮาเฮ็ดขี้หมูขี้หมา นี่เฮาก็ตั้งใจแหละ อืมบ่แม่นว่ามาเฮ็ดเอ้ยกระแสหรือว่าเอออยากคิดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่แม่นเดะ อันนี้คือความตั้งใจโดยตรงโดยแท้เลย เอา ก็เลย ต้องมาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ กลางคืนนี่นี่ เฝ้า มันมาเฝ้าดอกไปจับมา ไปทยอยทยอยจับมาแล้วก็ เอามาลงใส่กัน นี่ ก็ว่าสิถ่ายเบิ่งอยู่ดอกช่วงตอนไปจับอะ เผอิญฝนก็ตกเพราะฝนบัดตกก็ตกเพราะคือคือ ตกน้อยเดียวก็หยุดห่างเอ้ยอุตส่าห์ ก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไป มีตัวใหญ่ได้มามื้อนี้ มีกบใหญ่ได้สองสามตัวอยู่สี่ตัว แต่ใส่สี่ตัวใส่ละพุ่นหมวกนู่น อันนี้ใส่ใหญ่มากนี่ โอ้ นี่นี่นี่ ตัวใหญ่มันนี่นี่นี่ อย่างใหญ่เลย อ่ะเดี๋ยวก็จะมื้ออื่นเช้าอาจจะคัดนอนออกนอนออกไปนอกด่าง อืมไปใช้กันไปเพราะมันตัวใหญ่แล้ว สังกะปีกเงินตัว แต่ก็เสียดายอยู่ช่วงขยายพันธุ์ นี่นี่ อ่ะไปละโอ้ย นั่งไรก็ปวดขาโอ้ย ปวดขาปวดขา อืม นี่ เอาก็ถือว่าได้ได้พอสมควรมันนี่เกือบร้อยกว่า ก็เริ่มหน้าหน้าตามันก็ตายไปนำ อยู่ซื่อๆมันก็ตายแบบบ่ทราบสาเหตุ เบิ่งมื้ออื่นเช้าสิรอดจักตัว ก็คล้ายๆว่าน่าจะเป็น เป็นโรคอ่า อิหยังก็ บวมนี่ละท้องบวมบ่ บวมน้ำบ่อย่างนี้ละกินอาหาร หลายอืดนี่นี่นี่เห็นบ่ นี่นี่นี่คือทรงสิตายเลย นี่นี่นี่ นี่ไปละบ่ตาย มันเป็นบวมบวมดอกท้องเพิ่น เป็นบวมซีดๆเข้าดอก ซีดๆบ่มี บ่มีเลือดมียางเนี่ยมันเป็นซีดๆจืดๆนะทรงคือแบบ อันนี้น่าจะได้กบธรรมชาติเยอะเพราะว่าลงไปข้างล่าง กบที่กบธรรมชาติน่าจะเยอะแฮงอยู่ในนี้ เพราะว่าลงไปข้างล่างเด้ ลงไปคอกหมู คันม่วนอยู่ข้างบนนี่น่าจะเป็นกบเลี้ยงเจ้าของมันออก คิดว่านะ อันนี้น่าจะเป็นได้กบธรรมชาติเยอะ กบป่าเยอะ เหยียบตายน้องก็บ่จักละ เต้นออกมาเอา ออกก็บ่เป็นหยังดอกมันก็มีด่างล้อมอีกชั้นในชั้นนอกหนึ่งก็คือแต่ว่ามันหัก ก็ม้วนออกไปคือเก่าแล้ววะ แต่ว่ามันก็ยังไคอยู่แบบบ่ได้ออกเลยจังซี่นะมันก็ยัง มีเปอร์เซ็นต์อาจจะยังอยู่ข้างในก็มี คันคือบักไซใหญ่สิปล่อยนี่บ่น่าจะออก กบใหญ่เนี่ย โอกาสออกออกยาก คันคือกบกบน้อยนี่แม่นมันมัน มันรอดได้ทุกช่องทางอะนะ เราบ่สามารถที่จะ ไปว่าได้เลยว่า มันจะออกปล่องได้เพราะเราอัดมันก็อัดส่ำนั่นล่ะ มันดื้อกว่าของมันกว่ามันออก อ่ะก็บ่ว่ากัน ไอ้ตัวนี้ก็เป็น เป็นเขียด เขียดจะหน้าบ่เขียดจีน่าบ่ว่ามันกบเด้ เบิ่งอย่างหนึ่งคือขิงขาก ตะปุ่มตะป่ำแต่ว่าบ่ทันรู้นะ ลูกกินขากก็บ่จักล่ะบ่แต่ว่ามันมึนๆดอกมันน่าจะลูกเขียดจีน่า แต่มันก็ตัวใหญ่แฮงเขียดจีน่านี่ เอาเอามาใส่กันเป็นหมู่กัน แกงเอาโอ้ย เต้นสวดๆเลย อ่ะเป็น อี พี ค่ำคืนสั้นๆย่อมๆถ่ายแต่กบนี่แหละ เป็นกบธรรมชาติอ่ะทดลองเลี้ยง ว่ากลางคืนเราก็มาเบิ่งนะมาซ้อม ก็บ่ทันนอนนะ เพราะหยังก็อยากรู้ระบบนิเวศนะเฮ็ดหยังก็จริงจังนะ สมัยก่อนก็เลี้ยงหนูเนาะ สุดเลี้ยงหนูก็โอ้ย เบิ่งจั่งซี้เบิดคืนล่ะแม้แต่ออกลูกก็ว่าห้ามเบิ่งใจก็ต้องไปเบิ่ง ความอยากเบิ่งของเรา สุดท้ายก็เออก็สำเร็จนะจนเพาะพันธุ์จนได้ขาย อืมจนเป็นบ่อเป็นฟาร์มจนได้ อ่ามีคน รู้จักมากมายช่วงนั้น เลี้ยงก่อนหมู่ได้เปรียบ อันนี้ก็ เช่นเคย จริงจังคือเก่า สูตรเก่าบ่หลับบ่นอน อืม เอาจนดึกเลยมื้อนี้ ดึกเติบแล้วไปนี่ อืมกัดหลังในข้างหลัง เอา เพื่อก็ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนำ ว่ามื้อนี้เยอะมากจับมาได้เกือบเป็นเป็นร้อยกว่า เนี่ยมีแต่ใส่นี่ก็ได้เมื่อกี้ ตัวใหญ่ๆนี่ ใส่นี่เนี่ยจะกบป่า เพราะว่ากบเอามาเลี้ยงมันบ่ได้ใหญ่ปานนี้ มันบ่น่าทันใหญ่ปานนี้ถ้าว่าซั่นก็เป็นชุดแรกชุด กบ สอนมาจาก ข้างบ้าน คิดว่านะ อืม อ่าสุดนี่แต่ว่าก็เป็นกบป่าแต่ถ้าเป็นกบเลี้ยงก็น่าจะ แต่ใครมันจะเป็นกบเลี้ยงใส่มันก็จะอยู่ใส่นี่ล่ะ เนี่ย กบเลี้ยงนี่ใส่นี่เบิดเลย ใส่นี่ นี่แล้วก็จักน้อยน้อยไปหั่นนี่ แต่ว่ามันตัวน้อยตัวจอยเกินไปก็บ่น่าจะใช่นะ คือตัวน้อยๆจังซี่นี่ ก็บ่น่าจะเป็นกบเลี้ยงมันน้อยแฮง มันตัวน้อยนะน้อยๆนี่ นี่จังซี่นี่ หรืออาจจะแบบก็เดาบ่ได้นะวะเพราะมันมี นี่คือจะจอย มันมัน มันนี่ เอามาตอดมือคนอ๋อ มันเราสูหิวบ่ หิวก็บ่ได้กินดอกเพราะว่าอาหารบ่ทันกล้าให้กินอยู่ อืมกินแล้วท้องอืดท้องบวม อ่าอดเอา นี่ อืดบวม อ่า ก็เลยบ่ทันได้กินน่ะนะ อืม คักของเขาอยู่ อ่ะ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์คือเก่ากับช่องสมปีสมปุ๋ยเฮา ก็ไปนอนละบาดนี้บ่อันนี้ละเลิกละ ในเวลารับเวลานอนครับโอเค ฝากติดตามครับอันนี้คือมาอัปเดตว่าได้กบมามื้อนี้ ใส่อ่าโอเค ไปหานอนเอา ลากันไปครับผมไปนอนแล้วครับบาดนี้ อุ้ย อ่านี่กบไปจับมามันนี่ นี่ใส่ไง ที่ไปไต่มามันนี่ ได้อยู่ประมาณร้อยกว่าตัวน่าจะชุดนี้จะเป็นกบป่ามัน เป็นกบหน้า เป็นกบธรรมชาติเพราะว่าไปไต่ทั้งลมขอกหมู มีแต่ตัวกบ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 เลี้ยงเจ้าของเองออกนี่ ก็บ่น่าจะลงไปไกลปานนั้น แต่นี่ไปได้ไปได้น่าจะเป็นกบธรรมชาติ อืมอยู่คอกหมูเยอะเลย ก็จะไปกินขี้หมูกินหยังแน่ละเอา นี่ เดินเดินเดินก็ต้องจอบต้องซ่อมกัน อ่ะ ปล่อยมันลงไปแล้ว ผมไปเอาจอกแหนมาให้พร้อม อ่าจอกแหน อ่าง่อยกันฉะนั้นต้องมีแนวง่อย อ่าตัวนี้ก็ได้มาเมื่อกี้อยู่คอกหมู ข้างคอกหมู ตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยโอ้แต่ว่าสิคัดออกอยู่ดอกย่านมัน กัดกินกบหน่อยเดี๋ยวลองดูก่อนพอได้จอมปลวกเดี๋ยวเอาปลวกมาให้ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งโอ้ยหลายเลย